ก็สำหรับทุกท่านนะครับที่สนใจเรื่องของการเทรด Forex นะครับ ก็ได้บทสรุป ในชีวิตนะครับของปี สองพันสิบเก้า ว่าทุกเครื่องมือที่เราพบเจอเนี่ยบางเครื่องมือก็ยากเกินไปต้องใช้แรงแลกอะไรอย่างนี้นะครับ เช่นงานประจำ บางเครื่องมือก็ ต้องใช้ วัดดวงนะครับ ความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับโห มันนี่เกมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ทำให้หลายคนสูญเสียเงิน นะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากตอนปี สองพันสิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จริงๆแล้วเราควรจะหาอะไรบางอย่างที่มันมีมาอยู่ตั้งนานแล้ว แล้วก็มีไปอีกยาวนาน ในลักษณะแบบนี้นะครับ ในการที่จะมาทำธุรกิจประกอบอาชีพของเรา ซึ่งสิ่งนั้นวันนี้ที่เราจะมาเรียนร่วมกันเนี่ยมันก็คือ Forex นั่นเอง Forex บางคนก็ตกใจ Forex สาม ดี อะไรพวกนี้นะครับ อย่าไปสนใจเรื่องชื่อของมัน คือ Forex เนี่ยจริงๆแล้วมันคือการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ คือเหมือนกับว่าเอาเงินเยนมาจับคู่แลกกับเงินแคนาดา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาดูในค่าส่วนต่างของค่าเงิน ก็คือแบบนี้ ซึ่งมันมีเป็นปกติอยู่แล้ว ธนาคารทุกที่เขาก็ทำอยู่แล้วนะครับ ทุกธนาคารเนี่ยเขาก็เทรด Forex กันอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าใครไม่เทรด Forex ก็ไม่สามารถที่จะหาเงินได้แบบจำนวนเยอะๆ เข้าธนาคารได้เหมือนกัน นะครับ อย่างประเทศเอสโตเนียนะครับ ที่จ้างนักเทรด Forex นักเทรดค่าเงินเนี่ยเอาค่าเงินมาเปรียบเทียบกัน เงิน ยู เอส ดอลลาร์มาเทียบกับเงินสวิสฟรังอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบเทรดกินกำไรส่วนต่างได้ทั้งขาขึ้นทั้งขาลงทำเงินเข้าประเทศ สามพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เมืองไทยคำว่า Forex นะครับ ก็เป็นความรู้ได้ แต่ไม่มีโบรกเกอร์ ในประเทศไทยที่จะทำให้ทำธุรกิจได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเทรด Forex ก็ต้องเทรดกับโบรกเกอร์ต่างประเทศ นะครับ ก็เหมือนกับเราค้าขายกับ อะไรที่เราเวลาเราสั่งของที สิบห้า วันถึงจะได้มา pre-order มาจากประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเมืองไทย นะครับ การที่เราสั่งของ pre-order อะไรเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นการเทรด Forex ที่เราเทรดกับโบรกเกอร์ต่างประเทศก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับกฎหมายไทยนะครับ เราเทรดออกมามันก็เป็นสิทธิ์ของเราในลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ เรื่องของคำศัพท์ ที่เกี่ยวข้องกับการเทรด Forex ที่เราต้องรู้มีอะไรบ้างนะครับ ก็อันแรกก็จะเป็นเรื่องของ ค่าเงินก่อนนะครับ อันแรกจะเป็นเรื่องของค่าเงินก่อน นะครับ ซึ่งเรื่องของค่าเงิน ก็จะมีเงินสกุลต่างๆนะครับ แต่ที่นิยมเล่นและเป็นเป็นเงินหลักๆเลยนะครับ ก็จะมี ยู เอส ดี ก็จะเป็นดอลลาร์สหรัฐ นะครับ จี บี พี ก็เป็นเงินปอนด์นะครับ ปอนด์อังกฤษ นะครับ อี ยู อาร์ ก็จะเป็นเงินยูโรดอลลาร์ เอ ยู ดี ก็จะเป็นออสเตรเลียดอลลาร์นะครับ เอ็น แซด ดี ก็จะเป็นนิวซีแลนด์ดอลลาร์ ซี เอ ดี ก็จะเป็นแคนาดาดอลลาร์ ซี เอช เอฟ ก็จะเป็นสวิสฟรัง เจ พี วาย ก็จะเป็นเงินเยนของประเทศญี่ปุ่นนะครับถ้าเราสังเกตนะครับในคู่เงินตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สองสกุลเงินที่มีตัว C นำหน้า นะครับเพราะเวลาเราเรียกคู่เงินเราจะเรียกแบบนี้นะครับ อี ยู มันก็จะเป็น อี ยู นี่จะหมายถึงว่า เอ่อ อี ยู อาร์ นะครับ อี ยู นะครับก็จะเป็น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น เวลาเรียก อี ยู ก็คือเอาเงินยูโรมาจับคู่กับดอลลาร์แต่ทีนี้มันจะมี C อยู่สองตัวก็คือ แคท กับฟรัง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเอาดอลลาร์มาจับคู่กับเงินแคนาดา นะครับเราจะเรียกว่า U แคท แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเอา ยู เอส ดี มาจับคู่กับเงินสวิสฟรังเราจะเรียกว่า U ฟรัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือลักษณะของการเรียกที่แตกต่างก็ไม่ต้องไปจำอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ท่องไม่ได้ออกสอบเพียงแต่ว่าเราเวลาเราเรียกกันเราจะได้รู้กันนะครับ E ฟรัง E cat นะครับ E A E G G cat G ฟรังอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือในลักษณะของการเรียก แล้วก็เอาเอาคู่เงินพวกนี้มาจับสลับกันไปสลับกันมานะครับซึ่งใน โบรกเกอร์ที่อาจารย์ใช้อยู่คือ M plus เนี่ยก็จะสลับไปสลับมาจะได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด คู่ นะครับพอได้ยี่สิบแปดคู่ปุ๊บเนี่ยก็จะมีคู่ทองอีกคู่หนึ่งนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับเป็นคู่ทองอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นยี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่เราก็จะไปเจอบอกว่าส่วนมากเล่นคู่ไหนอ่ะคู่ทองหรือคู่ U Cat หรือคู่ N ฟรังอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งคำตอบของอาจารย์นะครับก็คือเราไม่สนว่าเป็นคู่ไหน เราไม่ได้เลือกเล่นครับเราเลือก เทรดเฉพาะคู่ที่ตรงระบบเท่านั้น นะครับนี่คือสิ่งที่เราเลือก นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นศัพท์เรื่องของตัวค่าเงินก่อนนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับพอค่าของเงินเรียบร้อยนะครับเขาก็จะเอามาจับคู่กันนะเรามาดูด้านซ้ายนะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อ่ะมีเครื่องหมายทับไว้ให้ด้วยแต่จริงๆมันจะไม่มีนะครับมันจะต่อกันเลย อี ยู อาร์ ยู เอส ดี จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับซึ่ง อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยก็เป็นเงินยูโรจับคู่กับเงินดอลลาร์ นะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย ก็จะเป็นเงิน ดอลลาร์จับคู่กับเงินเยน จี บี พี ยู เอส ดี ก็จะเป็นเงินปอนด์จับคู่กับเงิน ยู เอส ดี นะครับ เอ่อดอลลาร์นะครับ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ อันนี้เราจะเรียกว่า U ฟรังนะ อย่างข้างบนเรียก อี ยู ยู เจ จี ยู นะครับแต่พอว่าเจอตัว C แบบเนี้ยเราจะเรียกว่า U ฟรัง ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ เนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นเอ่อ ยู เอส ดี ซี เอ ดี อันนี้เราจะเรียกว่า U แคท นะครับก็คือเงิน ดอลลาร์กับเงินแคนาดานะครับในโบรกเกอร์ของเรานะครับจะมีทั้งหมดอยู่ยี่สิบเก้าคู่ด้วยกัน ทีนี้เรามาเรียนรู้ในส่วนของคำศัพท์นะครับเรามาเรียนรู้ในส่วนของคำศัพท์ที่ เราจำเป็นต้องรู้ทีนี้การจำเป็นต้องรู้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมาท่องจำมันนะครับแต่ว่า อยากให้รู้เป็นเป็นความรู้ไว้นะครับตัวแรกนะครับคำว่า pip นะครับ คำว่า pip พี ไอ พี ก็ย่อมาจาก Price Interest Point นะครับก็คือตัวนี้ หมายถึงว่า ทศนิยมนะครับเวลาเวลาเราเทรดเงินเนี่ยมันจะมีค่าทศนิยม นะครับยกตัวอย่างเช่นเราเจอ เราเจอเงินแบบ ศูนย์จุด สี่เจ็ดห้าสองหก อ่าสมมุติเราเจอแบบนี้นะครับเราเจอเอาเอาเอามาจับคู่กันเอาดอลลาร์มาจับคู่กับเงินปอนด์อะไรเงี้ยสมมุติได้ตัวเลขมา ศูนย์จุดสี่เจ็ด ห้าสองหก นะครับ เรา มาดูสองตัวสุดท้ายนะครับ สองตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้ายตัวสองหกเนี่ยนะครับ สองหกเนี่ยอ่ะสมมติเป็นสีแดง สองหกนะครับถ้าเปลี่ยนเป็นสามหก ก็แปลว่ามันคือ ศูนย์จุด มันคือ ศูนย์จุด สี่ เจ็ด ห้า สามหก อ่ะสมมติมันเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินกันเดี๋ยวงงเดี๋ยวงง อ่ะสมมติ ศูนย์จุดสี่ สี่เจ็ดห้าสองหก กลายเป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้าสามหก สังเกตตัวที่ต่างไปก็คือเลขสามเห็นไหมครับ เลขสามกับเลขสองต่างกันออกไป ก็คือถ้ามันขยับสิบจุดแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ามันขยับหนึ่ง pip นะครับ pip ก็คือตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขสามเนี่ยกลายเป็นเลขหนึ่งอ่ะ ก็สองหกกลายเป็นหนึ่งหกก็เรียกหนึ่ง pip เหมือนกันไม่ว่าจะขึ้นหรือลงข้างล่างเรียก pip เหมือนกันนะครับซึ่งมันก็คือทศนิยมตัวที่สองไล่มาก็คือห่างกันสิบจุดนี่แหละเรียกหนึ่ง pip ไอ้ตัวเนี้ยมีไว้ทำไมนะครับตัว pip ก็คือเวลาเราออกออเดอร์เวลาเราออกออเดอร์ถ้าเกิดเราออกออเดอร์ เอ่อเราบอกว่าขอเล่นคู่เนี้ยหนึ่งออกออเดอร์ที่ หนึ่งจุดศูนย์ เลยแบบนี้นะครับเราขอขอออกออเดอร์ที่ หนึ่งจุดศูนย์ เลย ทุกครั้งที่ขยับหนึ่ง pip นะครับทุกครั้งที่ขยับหนึ่ง pip จะเสียหรือได้หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ทันทีเพราะฉะนั้น เรื่องของ pip เนี่ยสำคัญในการออกออเดอร์เราไม่ควรออก หนึ่งจุดศูนย์ ถ้าเราเป็นพอร์ตเล็กนะครับเพราะฉะนั้น ที่อาจารย์แนะนำก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะครับในการออกเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อย pip ก็จะทำให้เราเสียหรือได้หนึ่งดอลลาร์ทำให้เรามีเวลาในการหายใจนะครับเพราะว่ากราฟเวลามันเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเร็วมากดังนั้นคำว่า pip นะครับดูทศนิยมนับจากข้างหลังมาอย่างนี้นะครับบางทีเราก็เจอแบบนี้นะ บางทีเราก็เจออย่างนี้ อ่ะสมมติเราเจอ นี่ก็น่าจะเป็นหนึ่ง อ่ะหนึ่งสี่เจ็ดจุดห้าสองหกอ่ะก็ดูสองตัวท้ายเหมือนกันครับเราไม่ดูจุดทศนิยมนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเปลี่ยนเป็น หนึ่งสี่เจ็ด จุด ห้าหนึ่งหกอ่ะอย่างนี้ นะครับก็ขยับหนึ่ง pip เหมือนกันสองอันนี้นะครับขยับหนึ่ง pip เหมือนกัน แบบนี้คือเราดูสองตัวทศนิยมตัวที่สองนับจากท้ายมานะครับดังนั้นการออกออเดอร์นะครับสำหรับคนที่มี หนึ่งร้อยดอลลาร์เนี่ยก็ควรจะออกคำสั่งเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็ออกได้สองไม้อะไรลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือนิยามของคำว่า pip นะครับนิยามของคำว่า pip อ่ะทีนี้มาดูคำต่อไปคำว่า bid กับคำว่า ask นะครับคำว่า bid กับคำว่า ask คือคำว่า bid แปลว่าเราร้องขอไป สมมุติเราต้องการซื้อดอลลาร์อันนี้ยกตัวอย่างแบบกลมๆให้เข้าใจง่ายๆนะครับสมมุติเราต้องการซื้อดอลลาร์ที่ ยี่สิบเก้าบาทตอนนี้ นะครับทางโบรกเกอร์ก็บอกว่าเราต้องจ่ายยี่สิบเก้าบาทกับยี่สิบห้าสตางค์นะอ่าก็คือเวลาเราซื้อเราจะติดลบทันทีเลยยี่สิบห้าสตางค์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าโบรกเกอร์เขาเปิดขึ้นมาเพื่อให้เราเทรดดังนั้นเขาขอขอส่วนต่างตรงนี้เราเอา bid กับ ask เนี่ยมาลบกัน ที่ว่าเราขอซื้อสาม ยี่สิบเก้าเขาให้เราต้องซื้อ ยี่สิบเก้าจุดยี่ห้า ตังค์เนี่ยนะครับส่วนยี่สิบห้าสตางค์อันนั้นนะเขาเรียกว่า spread แบบนี้ นะครับก็คือเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายให้กับโบรกเกอร์นั่นเองนะครับทีนี้คำว่า buy แปลว่าเราขอซื้อเลย นะครับคำว่า sell แปลว่าเราขอขายเลย นะครับแบบนี้เลยนะครับขอซื้อขอขายเลย คือเหมือนกับว่าเราเห็นคำสั่งหน้าหน้าซื้อเราก็ออกคำสั่ง buy เลยทำเงินได้ นะครับเราเห็น คำสั่งหน้า sell นะครับเราก็ sell เลย ก็ทำเงินได้นะครับอันนี้ฟังไปเรื่อยๆนะครับอย่าพยายามทำความเข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปใช้จริงๆมันจะง่ายกว่านี้เยอะนะครับแต่ทีนี้เวลาเราบอกว่าเราขอซื้อที่ยี่สิบเก้า ส่วนมากกราฟมันจะย้อนกลับไป นะครับตอนที่ยี่สิบแปดเสมออะไรเงี้ยมันชอบย้อนกลับดังนั้นแทนที่เราจะขอซื้อยี่สิบเก้าโดยการออกคำสั่ง buy ตรงนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนคำสั่งใหม่เราบอกว่างั้นเราขอซื้อที่ยี่สิบแปดมันก็คือออกคำสั่งล่วงหน้าเขาเรียกว่า buy limit นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับเขาเรียก sell limit ก็คือขอขายล่วงหน้า ถ้ามาที่ราคานี้ซื้อขายให้เราเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกคำหนึ่งที่เราต้องดูตอนนี้ก็ฟังผ่านๆไปนะครับเพราะเดี๋ยวพอไป ออกคำสั่งจริงๆเราจะเข้าใจว่ามันไม่ได้ยากนะครับไปต่อไปต่อทีนี้มีคำว่า stop loss อันนี้สำคัญ เพราะคนเทรด forex กลัวที่สุดก็คือกลัวล้างพอร์ต นะครับกลัวล้างพอร์ตดังนั้น stop loss เนี่ยแปลว่าหยุดการสูญเสียไว้ที่เท่าไหร่ นะครับซึ่งอาจารย์แนะนำว่าการตั้ง stop loss เนี่ยในการใช้ระบบของอาจารย์ เอฟ เอฟ ที เนี่ยเราให้ตั้ง stop loss ที่ หนึ่งพัน จุดนะครับจำคำว่าจุดได้ไหมครับที่เมื่อกี้ ศูนย์จุด สี่เจ็ดสองห้าศูนย์ อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือนับจากท้ายมา หนึ่งพัน จุดนะครับนั่นคือตั้ง stop loss ก็จะทำให้เราเสียประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถ้ารอบนี้เราเสียละเราก็จะมีเหลือ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ไว้เล่นต่ออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าตามระบบของเราเราชนะได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Take profit อันนี้คือยอมได้รับกำไรเท่าไหร่นะครับ คือเราต้องการกำไรเท่าไหร่ แล้วก็ปิดกำไรให้เราเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้ง stop loss ที่พันจุด อาจารย์ก็แนะนำว่าในระบบของอาจารย์เนี่ยให้ตั้ง take profit ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน จุด take profit นะครับห้าร้อยถึงหนึ่งพัน จุด เพราะฉะนั้นก็คือตัวจุดก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราฟังไปเรื่อยๆก่อน คือตั้งยอมแพ้ที่พันจุดนะครับ ตั้งยอมชนะที่อ่ะห้าร้อยจุดก็เลยอย่างนี้เลยก็ได้ นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีคำสั่งนี่ buy stop ซึ่งส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้นะครับ buy stop แปลว่ากราฟมันวิ่งไม่หยุดเลย เราก็เลยไปดักซื้อไว้ข้างหน้าโน่น ซึ่งโอกาสนี้เกิดได้ยากมากนะครับ แล้วก็มี sell stop อีกนะครับ มันวิ่งไม่หยุดเลยไปด้าน buy หรือด้าน sell นั่นเองนะครับ ทีนี้คำนี้นะครับคำว่า อาร์ อาร์ เนี่ยสำคัญมากๆเลยเป็นหัวใจเลยสำหรับการเทรด forex นะครับ ก็คือ เราสมมติบางคนนะครับ แพ้ได้ สิบ ดอลแต่พอชนะ หนึ่ง ดอลแล้วปิดออเดอร์เลย อย่างเงี้ยเราไม่โต นะครับ สัดส่วนมันไม่โต สัดส่วนการเติบโตมันไม่โต ค่า อาร์ อาร์ มันไม่โตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อโอกาสชนะเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์แพ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้น อาร์ อาร์ เราควรจะตั้ง stop loss ที่ หนึ่งพัน จุดนะครับ แล้วก็ตั้ง take profit ที่ ห้าร้อย จุดนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นศัพท์ที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับ เป็นศัพท์ที่เราจำเป็นต้องต้องรู้มากๆนะครับ ทีนี้มันก็จะมีอีกศัพท์หนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือคำว่า broker โบรกเกอร์จะมี สอง แบบนะครับ Book A ก็จะเป็นโบรกเกอร์ที่ส่งตรงเข้าธนาคารเลย เอาแต่ค่า spread อย่างเดียว นะครับโบรกเกอร์แบบ Book B ก็จะเป็นโบรกเกอร์แบบรับกินเอง ซึ่งโบรกแบบ Book B เนี่ยจะเป็นโบรกที่บริการดีนะครับ จะบริการดีเอาใจลูกค้า นะครับ ซึ่ง Book B เนี่ยก็จะจ่ายเงินเร็วถอนเร็วบริการดีอะไรอย่างนี้กราฟดี อะไรลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะเลือก Book B กันนะครับ เพราะว่า Book A มันจะเหมือนกับว่ามันจะยุ่งยากนิดนึง ถึงจะดูมั่นคงกว่านะครับ แต่จริงๆอ่ะ ในการเทรด forex ถ้าคนที่ไม่มีความรู้ส่วนใหญ่จะเสีย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะแพ้ นะครับ แต่พวกเราที่ได้เรียนรู้แล้วเนี่ยเราคือคน ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะ ดังนั้นคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังเหมือนเดิม ไม่รู้ระบบก็ยังแพ้เหมือนเดิม ดังนั้น book book เอ่อโบรกเกอร์เขาไม่กลัวนะครับ Book B เขาก็ไม่กลัว ดังนั้นเขาพร้อมที่จะเปิดนะครับอ่าเป็น เหมือนกับรับรับกินตรงนี้ รับบริหารตรงนี้นะครับ นี่ก็คือศัพท์ที่ควรรู้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของอการเทรด forex นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนบทต่อไปกันนะครับ